แต่ว่าพี่ปูอาจตกม้าตายได้นะครับผม จาก5ข้อต่อไปนี้ เอาล่ะคำถามหาความรู้ ประธานาธิบดีประเทศพม่าคนปัจจุบันชื่ออะไร เต็งเสงเหรอ เต็งเสงพลเอกเต็งนายเต็งเสงถูกต้องเลยใครตอบเต็งเสงเอาไปเลย2คะแนน เต็งเสงเต็งเสงไม่ใช่เต็งเสง นะ นายเต็งเสงนะครับผมเริ่มรับตำแหน่งตั้งแต่30 มีนา 2554 ถึงปัจจุบันนี้ ดูมีความรู้ นะ นายเต็งเสงนะครับผมเอาไปเลย2คะแนน ข้อต่อไปเมืองหลวงประเทศบรูไนชื่ออะไร
บรรดาเสรีเบกาวัน
ฮะ
บรรดาเสรีเบกาวัน
บรรดาเสรีเบกาวันถูกต้อง เมืองหลวงบรูไนนะครับกรุงบันดาเสรีเบกาวัน ชื่อยากเวอร์ ข้อ13แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
มูล มูล
แม่น้ำอะไร
มูล
เจ้าพระยาไม่ใช่ แม่น้ำชี แม่น้ำชีนะครับผมเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ต้นน้ำอยู่เทือกเขาเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ และไหลไปรวมกับแม่น้ำมูล ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชธานีอุบลราชธานี รวมระยะทางทั้งหมด765 กิโลเมตร เก่งไหม นี่มันไม่มีคำตอบนะเนี่ย
โอ้เก่ง จัง
นะใครตอบว่าเอาไปเลย2คะแนน14เขาใหญ่อยู่ในเทือกเขาอะไร ฮะอะไรดงพญาเย็นอะไร เฉลยนะตั้งอยู่ในเทือกเขา พนมดงรักครับ ในส่วนหนึ่งพนมดงรักอะไรนะตั้งอยู่ในเทือกเขาพนมดงรักในส่วนหนึ่งของดงพญาไฟหรือดงพญาเย็น ถูกต้อง ถูกครึ่งหนึ่งได้ไหมเขาบอก ตอบได้ตอบได้ สำหรับข้อสุดท้าย เกาะตาชัย ที่จะพาแฟนคลับไปเที่ยวเดือนธันวานี้ อยู่ในจังหวัดอะไร
พังงา
จังหวัดพังงาครับ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น บวกกันในใจเอาเอง
ไม่ถูก พอ
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแฉ
ได้ไม่เยอะ
ถึงเวลาแฉ